สนับสนุนโดย Music Box เพลงฮิตที่คิดถึง สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร 092-352-4446 มาแล้วค่ะ ซิงเกิลใหม่ในรอบ 10 ปีของคุณลำไยหรือลูกนกสุภาพรกับซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่ารวยทิพย์ซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
10 กว่าปี 11-12 ปีได้ นานเนาะนานไหมเพราะว่าพี่นกตั้งใจไว้ว่าพี่นกพอรับเรานับหน้าที่เป็นคุณแม่ และพี่นกตั้งใจไว้ว่ามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากให้ความเขาเรียกเลยนะ ลูกอ่ะเราต้องดูแลให้ถึงที่สุดพอถึงป.6 เนี่ยพี่นกก็มีความรู้สึกว่าต้องปล่อยวางแล้วก็เอ้ยพอถ้าเกิดน้องโตขึ้นพี่จะกลับมาทำเพลง
ไปยังไงมายังไงถึงได้มาแบบอยู่ค่ายนี้
บอสอุ้มเนี่ยเป็นคนจ้างงานนกมาแล้วก็ มันมีอยู่ช็อตหนึ่งที่บอสจะต้องไปแจกของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยทุกเดือนแล้วพี่นกรู้พี่นกก็เลยบอกว่าขอบอสขอไปด้วยสิก็คือแบบอยากไปทำบุญด้วยแต่นกขอไปด้วยปกติถ้าไปเนี่ยเราจะต้องมีค่าตรงค่าตัวแต่เราไม่ได้คิดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนกอยากไปทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูตั้งแต่นั้นมาแล้วบอสเขาก็เลยบอกว่าอยากช่วยนกแล้วเขารู้ว่านกน่ะไม่ได้ทำเพลงมานานแล้วก็เลยบอกอยากพี่นกอยากช่วยพี่นกให้กลับมาเตรียมงานกันแค่เดือนเดียวพี่นกต้องกลับมาแล้วก็เลยกลายเป็นเนี่ยทำเพลงซิงเกิลเนี่ยรวยทิพย์เปิดค่ายด้วยตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะทำค่ายเฮ้ยทำเพลงให้พี่นกอะไรเงี้ยอยากช่วยพี่นกแต่ทำไปทำมาเฮ้ยไหนๆเราทำแล้วเปิดค่ายมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เก่งไหมไม่ได้ทำเพลงมานานมาก
ที่สุดและอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราทำเพลงเราก็ร้องลูกทุ่งของเราไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่นี่มาแนว EDM ใช่ไหมเป็นดนตรี EDM อย่างเงี้ยเขาบอกว่าถ้าพี่นกกลับมาต้องเปลี่ยนใหม่เลยเอาไม่รู้ว่าเอาก็เปลี่ยนก็เปลี่ยนเอาเลยเอายังไงก็เอาถ้าเราร้องลูกทุ่งเนี่ยเราจะเป็นจังหวะของเราใช่ไหมแต่นี่มันจังหวะยกอะหนูเข้าใจไหมร้องไม่ได้รอบแรกร้องไม่ได้เลยต้องไปเข้าอีกวันที่2เพราะว่าพี่นกเข้าดนตรีไม่ถูกมันยากมากแต่พอร้องไปร้องมาเฮ้ยมันว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอสพูดมาคำหนึ่งพี่นก ไม่ต้องไปสนใจอะไร เราทำให้สุดและพวกเราต้องสนุกก่อนถ้าพวกเราสนุกแล้วมันถึงจะสุดผลลัพธ์เป็นยังไงช่างมันสู้เขาได้ไหมนะพี่นกไม่ได้คิดตรงนั้นเลยพี่นกทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนฟังแล้วก็โอเค ชอบในผลงานที่เราทำไปอะไรอย่างเงี้ยซิงเกิลนี้บอสบอกว่าพี่นกกลับมาต้องดูดีรวยหรูดูแพงเขาให้พี่นกไปฟิตเนสเขาให้พี่นกไปทำต่ออะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเลยภายในเดือนเดียวอะเนาะนกขอฝากเพลงซิงเกิลรวยทิพย์ด้วยนะคะขอฝากพ่อแม่พี่น้องต้อนรับเหมือนคุณลำไยด้วยนะคะเล็กๆน้อยๆ
ไปค่ะ ไปหาฟังหาชมกันเยอะๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย